โพสต์ข้อมูลเนี่ยนะครับว่ากล่าวหาบุคคลอื่นในไลน์กลุ่มว่ามีพฤติกรรมในการทุจริตนะครับ เสี่ยงที่จะมีความผิด มีโทษถึงจำคุกนะครับสวัสดีครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าเรื่องคดีคดีหนึ่งที่ผมได้ เป็นทนายจำเลยมานะครับ ก็ไม่นานนี้เองนะครับ เป็นกรณีที่ จำเลยผมเนี่ย อดีตเขาเป็นกรรมการของชุมชนในหมู่บ้านหนึ่งในเขตกรุงเทพมหานคร ซึ่งในหมู่บ้าน ต่างๆเนี่ยก็จะมีการตั้งเป็นนิติบุคคลเนี่ยนะครับก็มีกรรมการบริหารมีประธานชุมชนมีกรรมการชุมชน กรรมการของนิติบุคคลเนี่ยนะครับ ก็จะมีงบประมาณ ในการ ก่อสร้างสิ่งสาธารณูปโภคต่างๆเช่น บำรุงทางในหมู่บ้านบำรุงถนนในหมู่บ้านหรือ ทำป้อมยามอะไรต่างๆนี่นะครับ ซึ่งคดีนี้นะครับ จำเลยผมก็เป็นอดีตกรรมการ ของนิติบุคคลดังกล่าว นะครับก็ในช่วงเกิดเหตุแกก็พ้น ในช่วงเกิดเหตุนี่ก็พ้น จากตำแหน่งกรรมการแล้วนะครับ เมื่อพ้นแล้วเสร็จทางจำเลยผมเนี่ย ก็มีการ ไปโพสต์กล่าวหา ประธาน กรรมการประธานของ นิติบุคคลหมู่บ้านดังกล่าว นะครับว่าในขณะที่ประธานดังกล่าวเนี่ยดำรงตำแหน่งอยู่เนี่ยนะครับก็ได้มีการ มีพฤติกรรมในการที่ ไม่ชอบมาพากล สอบไปในทางทุจริตเช่น การประมูล ทำหลังคาป้อมยาม ประมูลทำหลังคาโรงจอดรถจักรยานยนต์หน้าหมู่บ้าน นะครับมีการประมูลที่ไม่ชอบมาพากลโดยคนเสนอราคา ถูกกลับไม่ได้ แต่คนเสนอราคาแพง กลับได้ นะครับแล้วก็การประมูลก็ไม่ถูกต้องตามระเบียบข้อบังคับของ นิติบุคคล นะครับ แล้วก็ กล่าวหาหลายๆอย่างนะครับซึ่งข้อความดังกล่าวเนี่ยก็ส่อในทางที่ว่า ประธานเนี่ยนะครับปฏิบัติหน้าที่ที่ไม่ถูกต้องตามระเบียบข้อบังคับ การแจ้งการประชุมต่างๆก็ไม่ถูกต้องตามข้อบังคับ นะครับแล้วก็การประมูล การว่าจ้างผู้ชนะการประมูลก็กระทำการโดยไม่โปร่งใส ซึ่งข้อความดังกล่าวนี่นะครับ มีการโพสต์ แจ้งแก่ลูกบ้านในไลน์กลุ่มซึ่งมีสมาชิกประมาณ 300-400 คน นะครับ ต่อมาทางกรรมการ ผู้จัดการนิติบุคคลเนี่ยนะครับก็มายื่นฟ้องต่อศาล นะครับ โดยที่แจ้งความร้องทุกข์ไว้แล้ว แต่ก็ตั้งทนายความฟ้องเอง นะครับ ผมก็เป็นทนายความให้จำเลยซึ่งเป็นบุคคลที่ ลงข้อความดังกล่าวเนี่ยนะครับ ก็ในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง ศาลไต่สวนมูลฟ้องเสร็จแล้วศาลก็ มีคำสั่งว่าคดีมีมูลก็ให้ประทับรับฟ้อง นะครับ ซึ่งระหว่างนั้นนะครับก็มีการไกล่เกลี่ยนะครับไกล่เกลี่ยกันนะครับไกล่เกลี่ยกันหลาย ครั้งหนึ่งก่อนที่จะนัดสืบพยานเนี่ยนะครับก็ไกล่เกลี่ยแล้วก็ไกล่เกลี่ยไม่ได้นะครับศาลก็เลยนัดสืบพยาน นะครับพอถึงวันสืบพยานเนี่ยศาลก็ก่อนจะลงมือสืบพยานศาลก็จะไกล่เกลี่ยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง ทางศาล ก็ให้ความเห็นเนี่ยนะครับว่าการที่จำเลยจะกล่าวหาว่า ตัวโจทก์เนี่ยกระทำการทุจริต ในการปฏิบัติที่เป็นผู้จัดการนิติบุคคล ตามที่จำเลยกล่าวหา ตามข้อความที่ระบุในไลน์กลุ่มเนี่ยนะครับ จำเลยก็มีช่องทางอื่นที่จะ ดำเนินการกับบุคคลที่ทำการทุจริตได้โดยมีการ ฟ้องร้องหรือแจ้งความร้องทุกข์ หรือดำเนินการอื่นๆที่มีกฎหมายรองรับให้ทำได้ นะครับ คือท่านก็ให้ความเห็นมาอย่างนี้ว่า ก็สมควรที่จะดำเนินการในทางอื่นที่ มีกฎหมายรองรับให้ทำได้เช่นแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีไป หรือร้องเรียนหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ในการควบคุมดูแลนิติบุคคลดังกล่าว นะครับ แต่ ท่านก็บอกว่า จำเลยไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาข้อเท็จจริงดังกล่าวเนี่ยมาโพสต์กล่าวหาในไลน์กลุ่ม นะครับ ซึ่งประเด็นตรงนี้ผมก็คิดไว้แต่แรกแล้วแหละว่าผมก็มีความเห็นในลักษณะอย่างนี้แต่แรกแล้ว นะครับ แต่ก็พยายามคุยกับจำเลยชี้ให้จำเลยเห็นจำเลยก็จะสู้คดีอย่างเดียว นะครับ เมื่อ มีการคุยประเด็นนี้เนี่ยนะครับผมก็พิจารณาอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับว่าการที่ จำเลย เอาข้อความดังกล่าวเนี่ย มาโพสต์กล่าวหาโจทก์ โดย เขียนระบุในไลน์กลุ่มเนี่ยนะครับ มันไม่มีกฎหมายใดที่จะรองรับให้จำเลยทำได้ นะครับ ซึ่งการกระทำดังกล่าวเนี่ยนะครับ ถ้าหลักของ เรื่องการหมิ่นประมาทเนี่ยนะครับ แม้จำเลยจะพิสูจน์เป็นความจริงเนี่ยมันก็ มันก็ไม่เป็นข้อยกเว้นที่จะ ไม่ให้จำเลยไม่ต้องรับโทษ มันก็ถือว่ายิ่งจริงยิ่งผิด ตามวลีคำพูดของนักกฎหมายเนี่ยนะครับยิ่งจริงยิ่งผิด นะครับ จำเลย ถ้ามั่นใจในพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยนะครับว่า โจทก์มีการ ทุจริต โครงการต่างๆในนิติบุคคลดังกล่าวก็สมควรที่จะดำเนินการในทาง คดีคือแจ้งความร้องทุกข์ ต่อพนักงานสอบสวนให้ดำเนินการสอบสวน หรือร้องเรียนหน่วยงาน ทางราชการที่มีหน้าที่ในการควบคุมดูแลนิติบุคคล ผมก็พยายาม อธิบายให้จำเลยเข้าใจ นะครับ ก็ บอกจำเลยว่า ไม่น่าเสี่ยง นะครับเพราะว่าคดีนี้โจทก์ฟ้องเอง ถ้าเราตกลงกันได้ นะครับ โจทก์ก็มีอำนาจในการที่จะ ถอน ฟ้อง และคดีก็จบในวันนั้นได้เลย ซึ่งผมพิจารณาชั่งน้ำหนักดูแล้วระหว่างที่ถ้าเราจบ โดยโจทก์ยอมถอนฟ้อง กับเราเสี่ยงสู้คดี ก็ เป็นการไม่แน่ว่าจะชนะหรือแพ้ คดีอาจจะแพ้ก็ได้จะชนะก็ได้ ผมก็เลยบอกจำเลยว่าไม่สมควรเสี่ยง ไม่สมควรเสี่ยงนะครับเพราะว่าถ้าจบกันได้ก็ถอนฟ้องคดีก็จบเลยเราก็สบายใจว่าเราก็ไม่ติดคุกละ ถ้าเสี่ยงสู้ ถ้าสู้ชนะศาลยกฟ้องก็โชคดีของจำเลยไปแต่ถ้าสู้ไม่ชนะ ศาลลงโทษจำคุก มันก็เป็นผลเสีย แก่จำเลย ผมก็เลยขอให้ศาลทำการไกล่เกลี่ยก่อนสืบพยานก็ไกล่เกลี่ยอยู่นานพอสมควรนะครับครึ่งวันนะครับกว่าจะตกลงกันได้สุดท้ายก็ ตกลงกันได้โดย โจทก์เรียกร้องเงินจากจำเลยจำนวนหนึ่ง นะครับ แล้วก็ เมื่อจำเลยชำระเงินจำนวนดังกล่าวแก่โจทก์แล้ว โจทก์ให้จำเลยขอโทษโพสต์ข้อความขอโทษในไลน์กลุ่มดังกล่าว ผมก็ คุยกับจำเลย สมควรที่จะปฏิบัติตามที่โจทก์ร้องขอ ทีนี้ก็อยู่ในประเด็นเดียวคือเงินจะเรียกร้องกันเท่าไหร่ก็คุยนานครับกว่าจะสรุปยอดเงินกันได้ สุดท้ายก็สรุปยอดเงินกันได้ก็จำเลยก็จ่ายให้โจทก์ในห้องพิจารณาในวันนั้นเลย โจทก์ก็ถอนฟ้อง คดีก็จบ นะครับ ส่วน เรื่อง ข้อเท็จจริงตามที่จำเลยกล่าวอ้างว่าโจทก์มีการทุจริต โครงการต่างๆในนิติบุคคลเนี่ย ผมก็ให้จำเลยแล้วก็ทีมงานเขา ซึ่งเป็นกลุ่มที่รวมตัวกันเนี่ยนะครับว่า รวมตัวกันได้เห็นว่า โจทก์เนี่ย มีพฤติกรรมทุจริต ให้เขาไปพิจารณากันอีกครั้ง นะครับแล้วก็หาหลักฐานให้เพียงพอ นะครับ ถ้า จะแจ้งความร้องทุกข์ก็ให้ไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สถานีตำรวจ ผมก็แนะนำเข้าไปผมก็ไม่ได้ตามทำในเรื่องนี้ต่อ นะครับ ซึ่ง คดีนี้นะครับ ที่ผมพิจารณาแล้วที่ให้ลูกความรับสารภาพไปเนี่ย เขาพิจารณาแล้วเห็นว่านะครับถ้ารับสารภาพแล้วเนี่ยโจทก์เขาสามารถที่จะถอนฟ้องได้เลย และความเสี่ยงในการสู้คดีเราก็ไม่มี นะครับ ซึ่ง ถึงแม้ผมจะตั้งหลักในการสู้คดีว่า จำเลยมีส่วนได้เสียในหมู่บ้านดังกล่าวก็ใช้สิทธิ์ ในการโต้แย้งในการ รักษาประโยชน์ของส่วนรวมไว้ นะครับผมก็ตั้งแนวจะสู้ในลักษณะอย่างนี้ แต่พอมาพิจารณาใน วิธีการของจำเลยเนี่ย ถึงแม้จำเลยจะมีสิทธิ์ในการ รักษาประโยชน์ ของส่วนรวม ผมก็พิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่า จำเลยมีสิทธิ์อย่างนั้นจริงแต่ จำเลยไม่มีสิทธิ์ที่จะนำข้อความดังกล่าว ไปโพสต์กล่าวหาโจทก์ในไลน์กลุ่มซึ่งอาจจะทำให้เขาเกิดความเสียหายได้ ซึ่งการกระทำตรงนี้แยกส่วนกันนะครับส่วนที่เอาข้อเท็จจริงดังกล่าวไปโพสต์ลงในไลน์กลุ่มเนี่ย มันไม่มีกฎหมายรองรับ นะครับ ที่จำเลยสามารถที่จะทำอย่างนั้นได้เมื่อพบการ ทุจริตหรือสงสัยว่า นิติบุคคลดังกล่าวมีบุคคลกระทำการทุจริต คือผมพิจารณาในประเด็นนี้ว่า จำเลยไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอย่างนั้นได้ ผมก็เลยคุยให้พยายามชี้ ข้อดีข้อเสียและก็ความเสี่ยง ในการต่อสู้คดีให้จำเลยฟังจำเลยเชื่อยอมเชื่อก็เลยยอมรับสารภาพ เขาไม่รับสารภาพคดีนี้ก็คือ ยอมชดใช้ค่าเสียหายให้แก่โจทก์ แล้วก็ยอม รับปากกับศาลว่า จะไป ลงข้อความขอโทษ โจทก์ ในไลน์กลุ่ม ที่จำเลยนำข้อความดังกล่าวไปโพสต์ไว้ครั้งก่อน นะครับ ซึ่งก็เรื่องนี้ก็เป็นเตือนใจให้กับพี่น้องทุกคนเนี่ยประชาชนทุกคนเนี่ยได้ทราบว่านะครับ ในการอยู่กันรวมเป็นกลุ่มเป็นก้อนต่างๆเนี่ยนะครับ การที่เราจะตรวจสอบ การทำงานของผู้นำชุมชนผู้นำกลุ่มผู้นำนิติบุคคลผู้นำหมู่บ้านต่างๆเนี่ยนะครับ หากพบ สิ่งที่ ไม่ชอบมาพากลเนี่ยนะครับหรือว่าสงสัยว่า จะมีการทุจริตนะครับท่านก็ต้องหาพยานหลักฐานให้มันชัดเจนนะครับ แล้วก็ไปดำเนินการร้องแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนตามกฎหมาย นะครับหรือ ร้องเรียนหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ในการควบคุมดูแล กลุ่มบุคคลนั้นหรือหมู่บ้านนั้นหรือนิติบุคคลนั้น นะครับ การที่ท่านนำข้อความดังกล่าว มาลง กล่าวหาเขา ในสื่อ โซเชียล นะครับเช่น LINE Facebook หรืออื่นๆเนี่ยนะครับ มันไม่มีกฎหมายรองรับให้ทำได้ นะครับก็สุ่มเสี่ยงที่จะ ถูก บุคคลที่เรากล่าวหาเนี่ย ฟ้องร้อง เป็นคดีอาญาท่านก็เสี่ยงที่จะต้องถูก จำคุกได้ นะครับ เขาขอให้ประเด็นนี้ก็ขอให้ท่านใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ นะครับอย่างเช่นคดีนี้นะครับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ